เบียดเข้าหาแข้งหลุดไปครับเจอหมัดเหวี่ยงกลับมาคว้างจากนาลายครับขยับขยับศอกกลับของเพชรทนงครับ ตัดล่างร่วงลงไปครับหมัดแรงครับแข้งซ้ายของเพชรทนงครับเบียดเข้าหาแข้งซ้ายวางครับหมัดซ้ายเข้าหาแข้งซ้ายของเพชรทนงครับ แข้งซ้ายยาวครับหมัดซ้ายทิ่มครับนี่ก็ได้อยู่ครับแข้งขวาของเพชรทนงครับ แต่ขึ้นคอบิดเหลี่ยมอากาศซ้ายและสับขาแข้งซ้ายวางครับเพชรทนงแข้งซ้ายของเพชรทนงครับ ยังไงครับ แข้งซ้ายครับศอกซ้ายฟันครับ ยังไงครับโมกาเมดแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสครับจับทับมาโกเมดอามาลอฟนะครับโชว์ในศึก World Professional มวยไทยแชมเปี้ยนมาราธอน สองพันสิบสาม ครับณเวทีมวยชั่วคราวห้างสรรพสินค้ามาบุญครองนะครับณจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ ในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมครับมาดูในยกที่หนึ่งครับหนึ่งและสองรวมกันครับเป็นไฮไลท์นะครับ จับเข้าหาเพชรทนงกางเกงแดงฝ่ายแดงนะครับ เหยียดเข้าไปครับตัดล่างนะครับเพชรทนงหมัดฮุกและสับขาเพชรทนงครับในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ ตัดล่างร่วงลงไปครับของเพชรทนงครับ ในรูปแบบมวยไทยเต็มรูปแบบห้ายกนะครับสับขามาครับโมกาเมดแข้งซ้ายวางของเพชรทนงครับเพชรทนงนี่กาดได้ซ้ายขวาแล้วแข้งซ้ายวางครับแข้งขวาขึ้นมาครับโมกาเมดเบียดเข้าหาแข้งหลุดไปครับเจอหมัดเหวี่ยงกลับมาครับคว้างจากนาลายครับ หน้าเกือบคว่ำครับเพชรทนงนี่ครับชะล่าใจได้ที่ไหนครับอยู่บนเวทีครับ เบียดเข้าหาครับพยายามต่อยหมัดและแทงเข่ามาครับโมกาเมดเมาเลยนะครับเพชรทนงยัดเข้าขวาครับของโมกาเมดตัดล่างไม่ลงครับหมัดขวาทิ่มแบบเพชรทนง เบียดเข้าหาแข้งขวา จะประมาทไม่ได้ครับอยู่บนเวทีครับ ถึงแม้ว่าชั้นเชิงจะเหนือกว่านะครับแข้งซ้ายวางครับเพชรทนงเบียดเข้าหาแข้งซ้ายยาวครับ ขยับขยับเข้าไปหมัดขวาทิ่มของเพชรทนงครับ แข้งซ้ายครับช่วงต้นๆนะครับยังเป็นการ์ดขวาอยู่เลยครับสักพักเปลี่ยนมาเป็นการ์ดซ้ายเจอศอกกลับของโมกาเมดครับถีบยันมาแข้งแรกกันไปครับ โมกาเมดพยายามต่อยหมัดครับหมัดซ้ายของเพชรทนงขึ้นไปและสับขา โมกาเมดนักชกจากรัสเซียนะครับมวยรัสเซียนี่ออกหมัดดีทุกตัวครับออกหมัดเป็นธรรมชาตินะครับ หมัดหนักหมัดแรงครับแข้งซ้ายของเพชรทนงครับเบียดเข้าหาแข้งซ้ายวางครับหมัดซ้ายทิ่มครับ ถีบยันครับก็เป็นสุดยอดของจังหวะฝีมือคนหนึ่งครับสำหรับเพชรทนงนะครับนักชกจากจังหวัดอุดรธานีครับ เบียดเข้าหาแข้งขวาวางครับ ในขณะนั้นก็วัยยี่สิบเจ็ดปีครับขยับขยับศอกกลับของเพชรทนงครับ เมื่อสิบกว่าปีก่อนครับอาจจะคุ้นหูกันดีนะครับในชื่อของศิษย์รักกอเกียรตินันท์ครับหมัดขวาทิ่มไปครับเพชรทนงสำหรับเพชรทนงนะครับที่นั้นก็ทำให้ได้รู้จักกับน้องโอครับแข้งขวาวางครับดูว่าการนี้เปลี่ยนซ้ายขวาได้ตามธรรมชาติเลยนะครับเบียดเข้าหาแข้งซ้ายวางเพชรทนงครับ มาดูกันต่อยกที่สามครับสามสี่จะเป็นคลิปเต็มนะครับขยับเข้าหา จากศิษย์รักกอเกียรตินันท์ครับเมื่อวัยสิบแปดปีก็ได้ย้ายมาอยู่ค่ายศิษย์อนะครับมาแพ็คคู่กับน้องโอศิษย์อครับ และเปลี่ยนชื่อเป็นเพชรทนงศิษย์อนะครับเบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ ก็เป็นมวยที่เก่งไวดังไวครับสำหรับเพชรทนงครับ วัยสิบสี่นี่ก็ชกเป็นคู่เอกลุมพินีราชดำเนินแล้วนะครับ เข้าในกรรมการแยกก่อนครับเบียดเข้าหาขยับเข้าไปมาซ้ายที่และแข้งซ้ายวางครับของเพชรทนงครับ สองฉากออกมาครับโมกาเมด ขยับขยับสับขาโมกาเมดครับเพชรทนงเกี่ยวและตัดล่างครับ ล้มบ่อยๆชักมองพี่เลี้ยงครับสำหรับโมกาเมดครับหมัดขวาและแข้งของโมกาเมดครับเพชรทนงขึ้นคอยังไงครับ ฟันไม่ฟันครับไม่ฟันกรรมการแยกนะครับเบียดเข้าหาแข้งซ้ายของเพชรทนงครับ แข้งซ้ายยาวครับหมัดซ้ายทิ่มครับ ขยับขยับแข้งซ้ายครับครึ่งแข้งครึ่งเข่านะครับ หลุกไล่แล้วแข้งซ้ายวางเพชรทนงครับ สมัยตอนตัดล่างล่วงลงไปครับ สมัยตอนชกเวทีมาตรฐานครับลุมพินีราชดำเนินครับเป็นนักชกที่ฝีมือจัดจ้านมากนะครับสำหรับเพชรทนงครับแต่เป็นมวยที่ปลายแผ่วครับเป็นมวยที่หมดปลายนะครับ จึงอยากพัฒนาตัวเองครับแล้วก็ลบรอยบอดให้กับตัวเองนะครับโดยการศึกษาวิทยาศาสตร์การกีฬาเสริมความแข็งแกร่งครับแข้งซ้ายของเพชรทนงแข้งซ้ายเบิ้ลไปครับ เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับยังไงครับจังหวะนี้แข้งซ้ายแล้วหมัดซ้ายทิ่มครับและเข้าในครับ สักวัยยี่สิบเจ็ดนะครับเพชรทนงก็ได้เดินทางไปสอนมวยครับแล้วก็ไปศึกษาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับที่ประเทศออสเตรเลียครับพยายามแทงเข่ามาครับโมกาเมด เบียดเข้าหาแข้งซ้ายครับก็หลังจากไฟนี้ไม่นานครับแข้งซ้ายยาวครับหลังจากไฟนี้หนึ่งเดือนนะครับเพชรทนงก็ได้ย้ายไปอยู่ออสเตรเลียอย่างเต็มตัวแข้งซ้ายของเพชรทนงหลุดไปครับสอกกลับมาโมกาเมดเจอเหวี่ยงล้มลงไปของเพชรทนงครับ ชั้นเชิงนี่ ระดับซื้อแปะเรียกอาจารย์อีกคนหนึ่งครับสำหรับเพชรทนงครับเข้าในยังไงครับ พลิกเหลี่ยมล้มลงไปครับ ล้มกิ้งล้มหงายครับโมกาเมด ถอดไม่ถอดครับ เบียดเข้าหาเพชรทนงแข้งซ้ายวางครับหมัดซ้ายทิ่มครับ หลังจากไฟนี้สี่ปีนะครับเพชรทนงก็ได้ย้ายมาอยู่ค่ายบัญชาเมฆครับอยู่ใต้ร่มเงาของบัวขาวแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายของเพชรทนงเบิ้ลไปครับ เอาไหนเสียบไม่เสียบครับโมกาเมดเสียบก่อนครับเจอเข่าของเพชรทนงคืนไปครับ เอาไหนกรรมการแยกก่อนครับขยับเข้าหาถีบยันไปครับเพชรทนงแข้งซ้ายครับ เริ่มฉายอาวุธแล้วนะครับ เพชรทนงเป็นนักชกไทยที่เดินสายชกมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งไปทั่วโลกครับตั้งแต่วัยเบญจเพสครับเบียดเข้าหาก็ชกมาเรื่อยนะครับ กวาดแชมป์เล็กใหญ่มาสิบหกเส้นครับบิดเหลี่ยมล้มลงไปครับโมกาเมด โดยเป็นแชมป์ระดับโลกหกสมัยนะครับทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งครับ ขยับขยับแข้งซ้ายวางมาครับโมกาเมดเพชรทนงขยับเข้าหา เข้าใน เข่าในยังไงครับเพชรทนงนี่ไม่ใช่มวยเข่านะครับ แต่ถ้าแทงแบบไม่จับนี่ก็ได้อยู่ครับแข้งขวางเพชรทนงครับ แต่ขึ้นคอบิดเหลี่ยมดูครับ พลิกไปไหนไปด้วยเลยนะครับมาดูกันต่อยกที่สี่ครับ มวยคู่นี้ไม่มียกห้านะครับเบียดเข้าหาเพชรทนง ยกนี้มากาดซ้ายและสับขาแข้งซ้ายวางครับเพชรทนง ขยับขยับแข้งขวาหลุดไปครับโมกาเมดแข้งซ้ายของเพชรทนงครับ เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับซ้ายทั้งแถบนะครับเป็นอีกหนึ่งนักชกครับที่มีความรู้ความสามารถครับเป็นมาแล้วหลายบทบาทครับแข้งซ้ายของเพชรทนงครับแต่เข้าในครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์เป็นครูมวยครับเป็นที่ปรึกษาด้านโภชนาการนะครับเป็นนักธุรกิจครับแต่ปัจจุบันครับยังนั่งแท่นที่ปรึกษาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับแต่โภชนาการทีมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยครับเบียดเข้าหาแข้งซ้ายของเพชรทนงครับ ยังไงครับ แข้งซ้ายครับแขนห้อยไม่ห้อยครับ เตะลอดเลยนะครับเพชรทนง เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ ขยับขยับสับขาเพชรทนงหมัดและเข้าตามไปของเพชรทนงครับ เข้าใน กรรมการแกะแยกก่อนครับ ขยับเบียดเข้าไปพยายามเบี่ยงมาแข้งซ้ายหลุดไปเพชรทนง เพชรทนงขยับเข้าหาเจอถีบหน้าของโมกาเมดครับเพชรทนงยังไงครับพยายามต่อยหมัดมาครับโมกาเมด เหน็บเข่าไปที่ต้นขานะครับ เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับศอกซ้ายฟันครับ ยังไงครับโมกาเมด เจอหมัดทิ่มตามไปอีกนะครับกรรมการต้องนับครับ โดนศอกแล้วออกอาการเลยนะครับสำหรับโมกาเมดครับ ไหวไม่ไหวครับ ถอดไม่ถอดครับ ตอนหลังเพชรทนงก็มาคว้าแชมป์มวยรอบวู่หลินฟงครับที่ประเทศจีนนะครับเงินรางวัลนี่ก็หลายล้านบาทครับ แล้วก็มาคว้าแชมป์เอ็นฟิวชั่นนะครับที่อาบูดาบีครับนี่ก็รายการใหญ่ครับเงินรางวัลมากโขนะครับ เป็นเพชรทนงที่ชนะน็อกไปครับกรรมการยุติการชกครับโมกาเมดไม่ไหวนะครับมาชมจังหวะภาพช้าครับ ขยับเบียดเข้าหาเพชรทนงศอกซ้ายครับหักศอกสั้นนะครับ โมกาเมดโดนไปนี่ถอดเลยครับ ก็ไม่ไหวครับเป็นเพชรทนงที่ชนะน็อกไปในยกที่สี่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ